เจอความเดิมในเรื่องราวของ DR.MEGALO alphe ตาม comic แล้วคือเรื่องราวจุดกำเนิดของอัลฟี่คนนี้ โดยในตอนจบของ chapter ที่หนึ่งมานั้นก็จะมีแซนที่ได้เข้ามาขัดขวางแผนการของอัลฟี่ที่กำลังเดินอยู่ในเส้นทางแบบเดียวกันกับดัสแซนและอีกชื่อที่ชาวแฟนดอมได้เรียก AU นี้ นั่นก็คือดัสเทลรีอิมเมจและใน part ที่ สอง นี้ก็จะเป็นมุมมองของแซนที่ดำเนินอยู่ภายในเรื่องราวของ DR.MEGALO ที่มีเป้าหมายเพื่อหยุดยั้งอัลฟี่และนำจักรวาลของตนไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง เอาล่ะ ขอกราบสวัสดีชาวแฟนดอมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ undertale AU story ในเรื่องราวของ DR.MEGALO part ที่ สอง มุมมองของ Sans the Skeleton comic by Artsyrean ถ้าหากสนใจผลงานของพี่แกก็สามารถไปติดตามในช่องทางใต้คลิปกันได้ โอเค มาฟังเรื่องราวกันเลยดีกว่า ย้อนกลับไปก่อนจะเกิดเรื่องราวของ DR.MEGALO ณช่วงเวลาที่แซนได้รับข้อความจากอัลฟี่ในเรื่องที่ว่า เธอนั้นได้ลองนำพลังของ Determination ฉีดเข้าไปในร่างของเหล่า monster เพื่อที่จะทดลองว่าดวงวิญญาณของ monster นั้นสามารถประสานกับพลังแห่งความมุ่งมั่นได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบคือพวกเขากลายสภาพกลายเป็น monster Amalgamate นั่นเอง และด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันนั้นทำให้เธอไม่กล้าที่จะบอกความจริงกับครอบครัว monster ที่ยินยอมนำญาติของพวกเขามาใช้ในการทดลอง และด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างทำให้เธอเลือกที่จะขอคำปรึกษาจากตัวของแซน เพราะว่าเธอไม่สามารถรักษาพวกเขาได้ ไม่ว่าจะพยายามสักเพียงใด แถมงานวิจัยเกี่ยวกับวิญญาณที่ผ่านมา มันนั้นก็ไม่ค่อยมีคำตอบสักเท่าไหร่ ก่อนที่แซนนั้นจะเสริมว่า มันก็เหมือนกับการทดลองของพวกเราที่ผ่านมาเหมือนกันไม่ใช่เหรอ อย่างเครื่องชาร์จพลังวิญญาณนั่นน่ะ จากนั้นแซนก็พยายามปลอบใจอัลฟี่ด้วยการยกตัวอย่างการทดลองที่ผ่านมา ซึ่งทั้งหมดนี้มันนั้นก็ไม่สำเร็จสักเท่าไหร่ โดยทางด้านของอัลฟี่ เธอนั้นก็เริ่มรู้สึกทนไม่ไหวกับการที่จะต้องมานั่งคิดเกี่ยวกับงานนี้ แต่ก็ได้แซนเป็นคนปลอบใจ อารมณ์ประมาณว่ายังไงงานของเธอก็คือการคิดแหละนะ เอาเป็นว่าปัญหาต่อจากนี้นะเดี๋ยวแซนนั้นจะเป็นคนรับมือเองสำหรับคำพูดที่จะใช้ปลอบใจกับทางญาติของ monster ที่ถูกใช้เป็นหนูทดลอง ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่ขมขื่นอยู่พอสมควร อัลฟี่นั้นได้ทำการขอบคุณแซน โดยก่อนที่แซนนั้นจะไป ทางด้านของ monster Amalgamate ก็ได้ขึ้นตัวเข้ามาหาแซน โดยทางด้านของอัลฟี่ เธอนั้นก็อธิบายว่า monster ตัวนี้เป็นหนึ่งใน monster ที่มีความทรงจำอยู่ในหัว ก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็น Amalgamate แหละนะ จากนั้นแซนก็ถามประมาณว่า monster เหล่านี้กลายมาเป็น Amalgamate กี่เดือนแล้วล่ะ ซึ่งอัลฟี่ก็ตอบแบบส่งๆไปว่า เธอนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันทำให้แซนนั้นถึงกับเงิบไปนิดหน่อย ก่อนที่อัลฟี่จะแถว่าพวกเขาเพิ่งกลายเป็น Amalgamate ได้ไม่นานมานี้ ดูเหมือนว่าจะมีความลับบางอย่างเก็บซ่อนอยู่ภายใน อัลฟี่นั้นอธิบายว่าเหล่า monster Amalgamate พวกเขานั้นชอบอยู่เป็นกลุ่ม แต่ทว่ามอนสเตอร์ Amalgamate ตัวนี้กลับแตกต่าง ดูเหมือนว่ามันจะชอบนายนะแซน ในขณะที่อัลฟี่กำลังพูดอยู่ แซนนั้นก็ได้เลือกไปเห็นดอกไม้ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ ซึ่งสิ่งนั้นมีลักษณะคล้ายคลึงกับเจ้าฟาวี และแน่นอนว่าฟาวีนั้นเคยพูดคุยกับพาไปรัสตามเรื่องราวที่มันนั้นเคยเกิดขึ้นอยู่แล้ว หลังจากที่แซนเข้าใจถึงสิ่งต่างๆ เขานั้นก็ขอตัวกลับไปทำธุระของตัวเอง โดยที่มีการถามเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องหนึ่ง ที่มันนั้นมีความสามารถในการตรวจสอบไทม์ไลน์สำหรับในเรื่องราวในอดีตมันนั้นยังใช้งานไม่ได้ แต่อย่างน้อยอัลฟี่ก็ได้มอบอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงข้อมูลส่วนที่เหลือให้กับตัวของแซนรวมทั้งอัลฟี่ก็มีโอกาสถามเกี่ยวกับเครื่องจักรที่ซ่อนอยู่ภายในบ้านของแซนเช่นกันสำหรับสิ่งสิ่งนั้นมันยังใช้งานไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ก่อนที่พวกเขาน่าจะเปลี่ยนเรื่องไปพูดคุยเกี่ยวกับพาเบลัสที่พยายามสมัครเป็น Royal Guard อยู่ แต่ทว่าณตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้แหละนะก่อนที่ทั้งสองจะแยกกันไปทำงานของตนเอง จากนั้นฉากก็เปลี่ยนไปยังบ้านของแซน เขานั้นได้ทักทายพาเบลัสด้วยมุกตลกกวนๆเหมือนเช่นเคย แต่ทว่าในรอบนี้พาเบลัสเห็นสิ่งผิดปกติ ในตลอดทางที่แซนเดินมันนั้นมีของเหลวแปลกๆหยดอยู่ตามพื้น ซึ่งสร้างความสงสัยให้กับพาเบลัสแต่ทว่าพี่แกก็รู้สึกรำคาญมากกว่า เพราะต้องมาทำความสะอาดอีกแล้วล่ะนะ หลังจากที่แซนทำการเก็บของเสร็จแล้ว เขานั้นก็ทำการนอนกลางวันรวมถึงตัวนับรอบ loop Genocide ณตอนนี้พวกของแซนอยู่ภายใน loop ที่ สองร้อยสี่ แซนนั้นได้ครุ่นคิดเกี่ยวกับไทม์ไลน์ต่างๆที่ผ่านมา ภายในมือถือของแซนมันนั้นมีตัวนับไทม์ไลน์อยู่ด้วย และดูเหมือนว่ามันน่าจะถึงเวลาที่เขานั้นต้องทำหน้าที่ของตัวเอง แซนนั้นกำลังเดินไปหาเจ้าเด็กมนุษย์ณที่ Waterfall แต่ทว่าก็ถูกขัดจังหวะเอาไว้ด้วยฝีมือของ monster Amalgamate monster ตัวนั้นพยายามขอความช่วยเหลือบางอย่าง ในขณะที่แซนคิดว่า monster ตัวนี้หลุดมาจากห้องแลบได้ยังไง และทำไมถึงรู้ที่อยู่ของเขา แซนนั้นลองตีความว่า Amalgamate ตัวนี้อาจจะออกมาจากห้องแลบเพราะผู้คนเยอะเกินไป หรืออาจจะเกิดจากฝีมือของเด็กมนุษย์ แต่ดูเหมือนว่าไม่มีทางจะเป็นไปได้ จากนั้นแซนก็ตั้งใจจะเอา monster ตัวนี้ไปส่งที่ห้องแลบ ในระหว่างที่กำลังติดต่อไปหาอัลฟี่ เสียงขอความช่วยเหลือก็ได้ดังออกมา ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้แซนนั้นเริ่มรู้สึกประหลาดใจ แต่ทว่าพี่แกก็ไม่ได้คิดอะไรมาก และได้ทำการ teleport ไปยังห้องแลบ เขานั้นตั้งใจจะเอา monster ตัวนี้มาส่ง แต่ทว่าที่แห่งนี้มันกลับเต็มไปด้วยฝุ่นผง แซนนั้นคิดว่าเด็กมนุษย์นั่นมาเร็วเกินไป จากนั้นพี่แกก็ได้ teleport ไปยังห้องติดตามตัวของเด็กมนุษย์ จนพี่แกนั้นพบว่าเด็กนั้นยังอยู่ที่ Waterfall และมีเลเวลเพียงแค่เก้าซึ่งถือว่าเป็นสถานการณ์ที่แปลกประหลาด เพราะปกติเฟกไม่ควรจะมีเลเวลน้อยเช่นนี้ แซนนั้นครุ่นคิดว่ามันนั้นเป็นฝีมือของอัลฟี่หรือเปล่าทำไมทุกอย่างถึงไม่เหมือนเดิม รวมทั้งภายในห้องแลบที่มีเตียงอยู่ มันนั้นไม่ควรมีฝุ่นของเหล่า monster อยู่ด้านใน จากนั้นแซนก็ทำการเช็คกล้องวงจรปิด ย้อนกลับไปในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ อัลฟี่นั้นได้ใช้ระบบแจ้งเตือนภัยให้กับเหล่า monster ภายในเมืองสโนดินทำให้เหล่า monster บางส่วนทำการอพยพมาอยู่ภายในห้องแลบของเธอ ในขณะที่แซนกำลังเฝ้าดูเหล่า monster ต่างๆนั้นพูดคุยกันอยู่ เขานั้นก็ได้เห็นกับภาพที่ไม่ควรเห็น เหล่า monster ที่อพยพมาถูกแขนกลปริศนาทำการสังหารอย่างโหดเหี้ยม ด้วยภาพที่เกิดขึ้นมันนั้นทำให้แซนพยายาม save ข้อมูลต่างๆ ที่อยู่ภายในคอมพิวเตอร์ รวมถึงโฟลเดอร์ที่บ่งบอกว่าณตอนนี้อัลฟี่มีเลเวลอยู่ที่ เก้า สิบแปด เขานั้นได้นำข้อมูลทั้งหมดยัดเข้าไปอยู่ภายในมือถือ ในเวลาต่อมาอัลฟี่ในร่างของดรเมกาโลจะเดินเข้ามาในห้องแลบก่อนที่ทุกอย่างจะเฉลยว่ามันนั้นเป็นข้อความที่ดรเมกาโลได้ส่งให้กับตัวของแซน ทุกสิ่งทุกอย่างที่แซนเห็นอยู่ภายในบันทึกมันนั้นก็คือราคาที่อัลฟี่นั้นต้องจ่าย เพื่อที่จะทำให้ตนเองนั้นแข็งแกร่งขึ้น และเธอนั้นก็ไม่มีคำอธิบายใด ๆ ที่จะมอบให้กับเขา มันนั้นคือบันทึกสุดท้ายที่อัลฟี่นั้นได้มอบให้กับแซน และด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอีกสองชั่วโมงต่อมา แซนนั้นก็ยังคงนั่งชิวอยู่ภายในบ้านของตนเอง เขานั้นได้พา monster Amalgamate ตัวนั้นมานั่งดูทีวีเป็นเพื่อน รวมทั้งได้กระดกเบียร์เพื่อความสบายใจ ณ ตอนนี้อันไดคงจะต่อสู้กับเด็กนั่นอยู่ ทุกๆ ครั้งที่เด็กนั่นถูกฆ่าตาย ก็จะเกิดการ reset กลับมาสู้ใหม่หลายต่อหลายครั้ง นั่นหมายความว่าแซนนั้นยังคงมีเวลานั่งชิลแบบนี้ต่อไป ถึงแม้ว่า monster Amalgamate จะพยายามบอกให้แซนช่วยเหลือพวกเขา แต่ทว่ามันนั้นก็ยังคงไม่สำเร็จ จนมาถึงช่วงที่แซนนำเบียร์กระป๋องใหม่มากระดก monster ตัวนั้นเริ่มขอความช่วยเหลือมากขึ้นเรื่อยๆคำขอที่อยากให้แซนนั้นเป็นคนช่วยทุกคนเพราะเขานั้นเป็นเพียงแค่คนเดียว แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นแซนนั้นก็ยังไม่ยอมเปิดใจ เออล่ะ นี่แกคาดหวังให้ฉันทำอะไรล่ะ ให้ไปที่ปราสาทต่อสู้กับเด็กเวรนั่น ที่สามารถเรียนรู้ทุกกระบวนท่าได้ตลอดเวลาอย่างนั้นแหละหรือคาดหวังให้ฉันสามารถเอาชนะอัลฟี่ได้นะเดาสิว่ามันจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ไม่ว่าฉันจะต้องเผชิญหน้ากับความไร้สาระของอัลฟี่ หรือแม้แต่ร่วมมือกับเจ้าเด็กเปรตนั่น ฉันเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ในขณะที่อัลฟี่กำลังทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อให้ฉันสามารถจดจำไทม์ไลน์ต่างๆ ได้ สุดท้ายมันก็เป็นอะไรที่น่ารำคาญ ถ้าหากอัลฟี่สามารถเอาชนะเด็กนั่นได้ เยี่ยมใหญ่นั่นก็จะทำลายโลกทั้งใบ และเริ่มวงจรเดิมขึ้นมาใหม่ หรืออีกทางเจ้าเด็กเปรตนั่นเอาชนะอัลฟี่ได้ เด็กนั่นก็จะได้รับสนามเด็กเล่นของแม่งกลับคืนมาเออหรือไม่ก็เจ้าดอกไม้นั่นไม่เกี่ยวข้องด้วยทำไมเราไม่ลองฆ่า monster ด้วยตัวเองดูล่ะ เพราะมันจะทำให้ฉันได้เปรียบยังไงล่ะ แต่ถ้าหากมีคนต่อไปอยากจะลองทำมันดูบ้างล่ะฆ่าเหล่า monster ด้วยกันเองซ้ำไปซ้ำมา สุดท้ายแล้วการที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันก็อยากจะทำสิ่งที่ฉันต้องการจะทำรวมถึงคำสาปเวรนี่ด้วย พองั้นแกก็ออกไปซะเถอะ ฉันต้องการใครสักคนหรือพาเพลัสอย่างนั้นเหรอ ฉันควรต้องตั้งสติให้กับใครล่ะ ถ้าฉันอยากออกจากการเป็นตัวละครในเรื่องราวนี้สักห้านาทีเนี่ย ข้อมูลในโลกนี้มันจะเสียหาย เพราะฉันมีอะไรแบบนี้อยู่อย่างนั้นเหรอ สำหรับเรื่องนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะอัลฟี่ที่ดำดิ่งในเรื่องนี้มากเกินไป ฉันทิ้งให้เธอนั้นอยู่คนเดียวมาโดยตลอด ฉันน่ะไม่ได้ถูกเขียนโค้ดให้ทำอะไรแบบนี้ซะหน่อย สิ่งที่ฉันทำได้นะตอนนี้ คือรอให้เรื่องนี้จบลง สักวันหนึ่งหากแกต้องการฮีโร่ แกก็ควรรู้ไว้ซะว่า ฉันก็แค่แซน แซน the Skeleton ศัตรูที่สามารถจัดการได้อย่างง่ายๆ เป็นเพียงแค่เครื่องเล่นมุกตลกเก่าๆ สุดท้ายแล้วเขานั้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ในขณะที่ route genocide รอบนี้มันนั่นคือ route ที่อัลฟี่มีเลเวลที่ เก้าสิบแปด ใน route หน้าก็จะถึง route ที่ด็อกเตอร์เมกาโลมีเลเวลครบ เก้าสิบเก้า และจะลงมือเปลี่ยนโลก Undertale เข้าสู่ทะเลเพลิง เพิ่มเติมเล็กน้อย จากที่สังเกตบทสนทนาของแซนมันนั้นเหมือนจะมีการบอกใบ้ว่าเขาคนนี้เคยเป็นคนที่ทำการสังหารเหล่า monster ด้วยกันเอง เพื่อที่จะทำให้ตนเองนั้นได้เปรียบ และแน่นอนว่าการกระทำแบบนี้ แสดงว่าพี่แกอาจจะเคยเป็นดาร์แซนมาก่อน หรืออีกชื่อก็คือเมอร์เดอร์นั่นแหละ แต่พอการที่แซนนั้นได้สติ ถ้าหากมีใครสักคนมีความคิดแบบเขาขึ้นมา มันคงจะเป็นเหตุการณ์ที่เหล่า monster นั้นฆ่ากันเองจนหมดสิ้นแน่ๆ ดังนั้นแล้วเขาเลยไม่อยากให้อัลฟี่ดำเนินเส้นทางในรูปแบบของตนเอง แต่ทว่าสุดท้ายมันก็เป็นความผิดของพี่แกเอง ที่ปล่อยให้อัลฟี่เป็นคนคิดค้นเครื่องจักรบันทึกไทม์ไลน์รวมถึงการปล่อยให้อัลฟี่ฟาร์มเลเวลมากเกินไป ณ ตอนนี้แซนนั้นตกอยู่ภายใต้ความสิ้นหวัง แต่ทว่ามอนสเตอร์อมาลกเมตมานั้นก็ได้โอบกอดตัวของแซน ซึ่งมันก็ทำให้แซนนั้นใจเย็นลง เขานั้นแทบจะจำไม่ได้เลยว่า ตัวเองนั้นเคยทำพังมามากแค่ไหน อย่างน้อยก็ไม่มีใครอยู่ที่นี่แล้ว รวมถึงพาเบลัสเองเช่นกัน ในขณะที่แซนกำลังมองไปยังกระดาษโน้ตที่ตามปกติเขานั้นไม่ค่อยอ่านมันสักเท่าไหร่ ในรอบนี้เขาเลือกไปเห็นว่ามันนั้นมีโน้ตใหม่ปรากฏขึ้น ภายใต้ข้อความที่พาเบลัสอยากจะบอกกับแซน ถึงพี่ชายที่รัก ข้อความนี้น่ะถูกส่งเอาไว้ เพราะว่านายไม่ค่อยเปิดมือถือล่ะนะ มันเลยไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ที่จะส่งแบบออนไลน์นะดังนั้นแล้วการเขียนบันทึกแบบนี้จะเป็นอะไรที่สบายมากกว่า และฉันก็รู้ว่านายชอบพูดเล่นมากกว่าการพูดคุยแบบจริงจังนะเอาล่ะพี่ชาย นายน่ะเตือนฉันตลอดว่าให้ระวังตัวของเด็กมนุษย์เอาไว้ แต่ว่านายเองก็เคารพในการตัดสินใจของฉันเช่นกัน ฉันก็เลยเลือกที่จะจัดการกับสถานการณ์แบบนี้ ในขณะที่ฉันคิดอย่างแน่วแน่ว่า จะสามารถโน้มน้าวให้เด็กมนุษย์ เดินออกจากเส้นทางที่ผิดนี้ได้ แต่ทว่ามันก็มีโอกาสเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ที่ตรงฉันก็อาจจะไม่กลับมา ฉันน่ะอยากจะขอบคุณนายที่คอยสนับสนุนฉันมาโดยตลอด แต่ในกรณีที่มันนั้นเลวร้ายลงไป ถ้าถึงเวลานั้น ฉันจะซื่อสัตย์ในตัวของนายจริงๆ นับตั้งแต่ตอนเด็กที่ฉันนั้นยังเป็นกระดูกที่อ่อนแอ นายน่ะมักจะทำให้ฉันรู้สึกรำคาญอยู่เสมอ แต่ก็ด้วยมุกตลกเหล่านั้น ที่นายใช้เลี้ยงชีพกับพวกเรามาโดยตลอด นายน่ะดูแลฉันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันน่ะมักจะรู้สึกขอบคุณนายอยู่เสมอ และในบางครั้งฉันเองก็มักจะยิ้มให้กับมุกตลกที่นายเล่นอยู่บ้างล่ะนะ โดยเฉพาะตอนที่ฉันได้เห็นนายยิ้มอยู่เสมอ แต่ก็นะมันไม่ได้มีเพียงแค่มุกตลกที่นายนั้นทำ นายน่ะไม่ค่อยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องจริงที่ว่านายน่ะคือนักวิทยาศาสตร์ เหมือนกับในตอนเด็กที่นายนั้นเล่นทรัมเป็ตเพื่อประกอบมุกตลก แต่ทว่าแท้จริงแล้วนายน่ะเล่นเพลงเก่งสุดๆเลยล่ะ แซนนายน่ะทำได้ สิ่งที่นายเล่าอาจจะเหมือนกับเรื่องตลก แต่นายก็ไม่เคยบอกเลยว่าแท้ที่จริงแล้ว ในวันที่นายเล่นมุกตลกน่ะนายออกทีวีจริงๆน่ะและด้วยเหตุนี้มันนั้นทำให้ฉันเห็นว่าไม่มีใครนั้นสามารถอยู่ได้ถ้าขาดมุกตลกของนายไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่นายเป็นด้วยมุกตลกนี้ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเกิดอะไรขึ้นพี่ชาย ฉันหวังว่าช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา นายควรที่จะบอกความจริงให้ฉันรู้สักครั้งหนึ่ง แต่นั่นก็ไม่ใช่หน้าที่ของฉันที่จะไปทำให้นายรู้สึกกดดันล่ะนะ การพยายามไม่ทำให้นายนั้นเป็นคนขี้เกียจนะคงจะไม่เพียงพอสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันน่ะภูมิใจในตัวของพี่ชายฉันเสมอ ฉันน่ะเชื่อมั่นในตัวนาย ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ฉันก็จะบอกสิ่งเดียวกับที่นายเคยบอกกับฉันกับเด็กมนุษย์นั่นเช่นกัน ไม่มากหรือน้อย ฉันเชื่อว่านายน่ะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ มันคงไม่สายเกินไปหรอกนะ นายน่ะอาจจะไม่มีวันเป็นเหมือนกับคนที่ฉันเคยรู้จัก แต่ฉันก็รู้ว่านายน่ะเป็นคนที่ดีขึ้นมากกว่านี้ได้ และเพื่อสิ่งนั้นนายต้องทำมันให้มากกว่านี้ เพื่อตัวของนายเอง ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อฉันเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วฉันน่ะไม่อยากคำฟังแก้ตัวแม้แต่ข้อเดียว เพียงแค่นายต้องลองทำมันดูสักครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าหากฉันไม่ได้กลับมาล่ะนะ ช่วยสัญญากับฉันได้ไหมล่ะ สัญญาให้กับน้องชายตัวน้อยของนายนะสิ้นสุดข้อความจากพาเพลัสในขณะที่แซนกำลังซึ้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขานั้นก็รู้สึกภูมิใจในตัวน้องชายของตัวเองอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่อยู่แล้ว เออล่ะ นี่จะเป็นอะไรที่ตลกมากๆเลยล่ะ จากนั้นแซนก็ได้ลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง ก่อนที่จะถึง route Genocide ถัดไป รวมทั้งก่อนที่อัลฟี่จะมีเลเวลที่ เก้าสิบเก้า ถ้าตามเรื่องราวฉากนั้นจะตัดไปยังเหตุการณ์ที่แซนเข้าเผชิญหน้ากับด็อกเตอร์เมกาโลในช่วง route ใหม่และอัลฟี่มีเลเวลที่ เก้าสิบเก้า แต่ทว่าก่อนที่เหตุการณ์เหล่านั้นจะเกิดขึ้น ทางด้านของพี่แซนจะทำการซ่อมเครื่องจักรของตัวเอง รวมทั้งได้ขโมยอุปกรณ์บางส่วนของอัลฟี่มาใช้ทำให้เรื่องราวต่อจากนี้แซนนั้นก็จะสามารถจดจำเรื่องราวในไทม์ไลน์ต่างๆได้เช่นเช่นเดียวกับพวกแซนในเวอร์ชัน fan-made ต่างๆ และในครั้งนี้เขานั้นก็จะใช้มันเพื่อที่จะหยุดยั้งอัลฟี่และเปลี่ยนแปลงเด็กมนุษย์ให้เข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้องเข้าสู่เรื่องราวในช่วงท้ายของมุมมองของแซนนาด route Genocide ใหม่ที่ได้เริ่มต้นขึ้น ถ้าท่านผู้ชมฟังเรื่องราวของดรเมกาโลมาแล้ว เรื่องราวในตอนที่แล้วก็จะเชื่อมต่อกับเรื่องราวของแซนพอดีอัลฟี่ได้ทักทายตัวของแซนส่วนทางด้านของแซนก็ได้ทักทายอัลฟี่กลับไปด้วยมุกตลก อารมณ์ประมาณว่าเธอรู้หรือเปล่า ถ้าหากไม่มีกฎเข้มงวดเรื่องเครื่องแต่งกาย ฉันคงไม่มีวันมารับงานเป็นผู้พิพากษาหรอกนะ โดยทางด้านของอัลฟี่เธอนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไร เนื่องจากณตอนนี้มันสายเกินไปที่แซนนั้นจะสามารถหยุดเธอได้ แถมณตอนนี้อัลฟี่ก็ได้ปล่อยหุ่นยนต์สังหารออกไปทั่วโลก underground เพื่อที่จะใช้มันสังหารตัวของเด็กมนุษย์ ไม่ว่าเด็กนั่นจะไปซ่อนอยู่ที่ไหนก็ตาม รวมถึงกรณีที่จะ reset ก็จะไม่มีทางหนีรอดไปได้ เรียกได้ว่าณตอนนี้อัลฟี่ได้ส่งกล้องไปติดตามยันจุดเกิดที่ตัวของฟิกจะตื่นขึ้นมา เรียกได้ว่าถ้าหากฟิกตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่ หุ่นยนต์สังหารจะทำการฆ่าฟิกทิ้งในทันที และต่อให้เธอนั้นจะทำการ reset กลับมาใหม่ ก็จะถูกหุ่นยนต์นั่นทำการยิงทิ้งอีกครั้ง เรียกได้ว่าเป็นการดักเกิดกันเลยทีเดียวอัลฟี่นั้นสนุกสนานกับการสังหารเจ้าเด็กมนุษย์ไปอย่างไร้ที่สิ้นสุด แถมยังเกี่ยวข้องกับการ train เอ ไอ คอยเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆ จนกว่าพวกมันจะค้นพบรูปแบบที่สามารถทำให้เจ้าเด็กมนุษย์ไม่สามารถเอาชนะได้อีกต่อไป ถ้าถึงตอนนั้นแล้วแซนนายจะตัดสินฉันได้หรือเปล่าล่ะ ณ ตอนนี้อัลฟี่นั้นได้เปรียบไปอย่างมาก แต่ทว่าในขณะเดียวกันแซนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษ ก่อนที่จะทำการเปิดเผยความจริงว่าเขานั้นได้เตรียมแผนการกับพวกของพาเพลัสเป็นที่เรียบร้อย ณ ตอนนี้พาเพลัสได้นำเหล่า monster อพยพบางส่วนไปอยู่ที่เดอะรูน ซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากทอเรียวรวมทั้งอันไดก็ได้เข้าร่วมกับฝ่ายของแซนเช่นกัน เรียกได้ว่าณตอนนี้แผนการนั้นเป็นไปได้สวย เนื่องจากแซนได้มอบความทรงจำใน route ที่ผ่านมาให้กับพวกเขาก่อนที่พาเพลัสจะทิ้งท้ายกับแซนว่านี่พี่ชายช่วยฝากสวัสดีกับด็อกเตอร์อัลฟี่ด้วยล่ะ แล้วก็ช่วยบอกกับเธอว่าช่วยเลิกบ้าได้หรือยังนะอ่าฮะได้สิไว้เจอกัน ทันทีที่พาเพลัสพูดจบ อัลฟี่ก็ได้เป็นฝ่ายเริ่มโจมตี เรียกได้ว่าทำแขนเสื้อแซนขาดกันเลยทีเดียว แต่ทว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกนะ จากนั้นแซนและอัลฟี่ก็ได้เริ่มต้นการต่อสู้ ถึงแม้ว่าพี่แก่จะทำตัวกวนตีนอยู่บ้างแต่ก็ยังใจดีที่ได้อธิบายว่าทำไมพวกของแซนถึงสามารถจดจำไทม์ไลน์ต่างๆได้นั่นก็เพราะว่าในขณะที่แซนกำลังซ่อมแซมเครื่องจักรที่สามารถบันทึกไทม์ไลน์ทางด้านของ monster Amalgamate มันนั้นก็ได้ไปขโมยอุปกรณ์ที่ใช้ในการจดจำไทม์ไลน์รวมถึงน้ำยาที่เก็บพลังของ Determination เอาไว้ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงในขณะที่อัลฟี่กำลังยุ่งกับการดัดแปลงเมตาทอนเขานั้นก็เริ่มเดินแผนของตัวเองทางการเริ่มสร้างอุปกรณ์รวมถึงการได้ต่อสู้กับเด็กมนุษย์ก่อนที่จะมาถึง route ในปัจจุบันเจ้าเครื่องจักรนั้นสามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมันนั้นช่วยบันทึกข้อมูลทั้งเรื่องของความทรงจำรวมถึงดวงวิญญาณของเด็กมนุษย์เรียกได้ว่าในขณะที่อัลฟี่ไม่ได้มองกล้องอยู่แซนนั้นก็สามารถนำอัลฟี่ไปได้อีกก้าวหนึ่งแถมยังรู้เกี่ยวกับแผนการหลักของอัลฟี่นั่นก็คือเครื่องจักรที่สามารถปฏิเสธการ reset ได้ถ้าหากอัลฟี่สามารถใช้งานมันได้แล้วก็โลกทั้งใบก็อาจจะตกอยู่ในน้ำมือของเธอรวมทั้งเครื่องจักรนั้นก็อาจจะสามารถ reset ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วแซนก็เลยชิง reset ทำให้พาเปรัสและทุกคนสามารถจดจำได้เสียก่อนส่วนที่เหลือณตอนนี้ว่าใครกันแน่จะได้เป็น monster ที่ยังคงเหลืออยู่จะเป็นฉันหรือว่าเธอมั่นใจได้เลยว่าฉันน่ะมีแผนการสำหรับรับมือเด็กเวรนั่นอยู่และด้วยทั้งหมดนี้ฉันพูดได้เต็มปากว่าเธอน่ะหยุดบ้าได้แล้วล่ะคำตอบของอัลฟี่เธอนั้นไม่ยอมอย่างแน่นอนซึ่งพี่แกนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าเธอนั้นไม่ยอมแน่ๆแถมสาเหตุที่ทำให้อัลฟี่เป็นเช่นนี้มันก็เป็นเพราะตัวของแซนเองแต่ก็ด้วยคำพูดของพาเบลัสมันนั้นยังคงเป็นพลังที่ทำให้แซนต้องการที่จะเดินต่อไปไม่มีคำพูดใดจะดีไปกว่าการได้รับฟังคำพูดจากน้องชายสุดเจ๋งของฉันแล้วล่ะถ้าหากฉันสามารถบอกเกี่ยวกับจดหมายนั้นได้ก็คงดีสิแม้ว่าตอนนี้ฉันจะสงสัยว่าพาเบลัสนั้นต้องการจะพูดอะไรอีกหรือเปล่าแต่ก็นะในอีก ยี่สิบ นาทีก่อนที่เด็กมนุษย์นั่นจะตื่นขึ้นนายน่ะสามารถมีชีวิตรอดจากฉันได้หรือเปล่าล่ะ เอ๋สำหรับเรื่องนั้นน่ะไม่สำคัญหรอกนะฉันคงจะไม่เคยบอกเธอมาก่อนว่าเวทมนต์ที่แท้จริงของฉันน่ะคืออะไรณตอนนี้ base พลังเวทจากปกติเป็น ยี่สิบ ตามช่วงเวลาที่ต่อสู้กับเด็กมนุษย์ณตอนนี้การได้เผชิญหน้ากับอัลฟี่ที่มีเลเวลอยู่ที่ เก้าสิบเก้า มันนั้นทำให้ค่าพลังของแซนบวกขึ้นมากลายเป็น เก้าสิบ เรียกได้ว่าโดยพลังสุดคลาสสิกของแซนมันนั่นคือสิ่งที่ทำให้แซนยังคงแข็งแกร่งจนถึงทุกวันนี้และแน่นอนว่าแซนนั้นสามารถยื้อเวลาจนเด็กมนุษย์สามารถตื่นขึ้นมาได้แถมเรื่องราวก็จะสานต่อในบันทึก Genocide การต่อสู้รอบที่หนึ่งซึ่งถือว่าเป็น comic ในช่วงท้ายในเรื่องราวของด็อกเตอร์เมกาโลโดยในตอนที่เหลือของ comic ด็อกเตอร์เมกาโลนั้นจะมีอยู่ประมาณสี่ chapter โดยสอง chapter แรกมันนั้นจะเป็นบันทึกที่แซนนั้นเข้าแทรกแซงเหตุการณ์ต่างๆอย่างการเข้าไปช่วยเหลือตัวของฟิกพาฟิกไปพบเจอกับพวกของพาเพลัสรวมถึงการพาแอสกอร์มาอพยพอยู่ที่เดอะรูนเช่นกันอย่างไรก็ตามด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมันนั้นค่อนข้างจะเป็น route ที่ตัวของฟิกได้ทำการจดบันทึกมันเอาไว้นับตั้งแต่ route ที่หนึ่งจนมาถึง route ที่ ยี่สิบเจ็ดถือว่าพวกของฟิกเดินทางและเรียนรู้ผ่าน route Genocide มาหลายต่อหลายครั้งจนมาถึง chapter ต่อมามันนั้นจะถูกเรียกว่า Timeline The Final timeline สุดท้ายที่พวกของฟิกตั้งใจจะจบเรื่องนี้ให้ได้แต่ทว่ามันก็ถูกแบ่งไปสอง run อย่างเช่นในตอนแรกจะเป็น run ที่หนึ่งฟิกกับแซนพวกเขาจะพยายามปกป้องเหล่า monster เท่าที่ทำได้ก่อนที่สุดท้ายพวกเขานั้นจะได้เผชิญหน้ากับด็อกเตอร์เมกาโลแต่ทว่าใน run แรกแซนนั้นพลาดรับ damage จากด็อกเตอร์เมกาโลโดยณตอนนั้นฟิกก็เข้ามาแชร์ damage ด้วยเช่นกันทำให้ในศึกนั้นฟิกนั้นคิดว่า การที่แซนรับ damage ไปด้วยดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่องดี และด้วยเหตุนี้ภายใน run ที่ สอง เราน่าจะเห็นว่าฟิกเป็นคนเข้ามารับ damage เต็มๆ เพื่อที่จะ save เลือดของแซนเอาไว้ และจะจบเรื่องราวไปพร้อมกับทุกคน โดยในส่วนนี้จริงๆมันก็มีรายละเอียดอยู่เยอะพอสมควร ไว้เราไปเล่าในตอนหน้าก็แล้วกัน เพิ่มเติมเล็กน้อยในช่วงสอง chapter สุดท้าย ภายในหน้า comic จะมีเพียงแค่บทสนทนาระหว่างอัลฟี่และฟิกรวมถึงบทสนทนาระหว่างแซนกับฟิกเช่นกัน เนื่องจากสอง chapter ท้ายแม่งมีแต่บทสนทนาอย่างเดียว แถมดูเหมือนว่ามันจะคุยกันเป็นชั่วโมง จากที่อ่านมาแบบคร่าวๆแล้ว ถ้าตัดเรื่องที่แซนบอกเล่าถึงเรื่องราวของทุกคน หลังจากจบการต่อสู้นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็คงเป็นคำชมของแซนรวมถึงการคืนดีของแซนกับอัลฟี่ก่อนที่สุดท้ายเรื่องราวนั้นจะจบลง ถือว่าเป็นการ spoil ช่วงตอนท้ายๆให้ฟังก็แล้วกัน เนื่องจากตอนที่เหลืออยู่มันนั้นไม่มีฉากของ comic อีกต่อไป เนื่องจากถูกแทนที่ด้วยฉากภายในเกมของ Undertale นั่นเอง เอาล่ะ ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ สามารถเลือกว่าจะกดไลค์หรือ subscribe หรือแม้แต่จะสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกัน สามารถมาเพเดจอนตามหาเรื่องราวใหม่ๆกันได้ ไว้มารอดูว่าตอนหน้าจะเอาเรื่องราวของเกมไหนมาเล่าอีก ยังไงก็โปรดติดตามกันต่อไป จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play ถ้าสงสัยว่าทำไมคลิปนี้พูดไม่ชัดนั่นก็เพราะว่าแม่งร้อนในแดก